อ่าดู intro เพลงนี้ครับ เริ่มต้นคอร์ด เอ เซเว่น นะครับ เอ เซเว่น เลยจับแบบนี้ นิ้วนางสายสี่ช่องที่สองตอนนี้ก้อยสายสองช่องที่สอง นะครับ มือขวาก็ นิ้วโป้งอยู่สายห้านิ้วนางอยู่สายสองจะควบสาย ครับสองสายสองเส้นพร้อมกัน สายสี่ แล้วสายสี่ก็เป็นนิ้วชี้ดิดลง ข้างสายสาม นิ้วกลาง อ่าแล้วควบชี้กลาง แล้วก็มาสายสอง แล้วนิ้วชี้กลับขึ้นมานิ้วชี้สายสี่ แล้วก็มาสายสามก็จะเป็น ควบชี้กลางนางชี้กลางนะครับ ข้ามสายหนึ่งสายหนึ่งไม่เอา เราเอาเฉพาะสายห้ากับสายสอง สายห้าก็นิ้วโป้งนิ้วนางก็สายสองควบแล้วนิ้วชี้จะอยู่สายสี่ นิ้วกลางก็จะอยู่สายสามนะครับควบ ควบชี้กลางนางชี้กลาง รอบควบชี้กลางนางชี้กลาง นะครับพอคอร์ดต่อมาก็จะเป็นคอร์ด B ขยับมานิ้วนางนิ้วก้อยก็ขยับมาช่องที่สี่ อ่าแล้วมาช่อง สายจุดชี้ขึ้นมาสายห้าช่องที่สองคอร์ด B ตรงนี้ ก็จะมีสายเปิดมือขวาก็ picking เหมือนเดิมครับควบ สายห้ากับสายสองควบ นิ้วชี้มาสายสี่ นิ้วกลางสายสามนิ้วนางสายสองขึ้นมาสายสี่นิ้วชี้ นิ้วกลาง สองชุดไปเลย ความจะช้า อ่าต่อนะครับ ต่อมาก็จะใช้นิ้วก้อยสายหนึ่งช่องที่สี่ควบกับสายหกเปล่า แล้วก็ pull off เป็นสายสี่เปล่าครับกดลง อ่า แล้วสายสี่เออสายหกเปล่า แล้วก็นิ้วชี้มาสายหนึ่งช่องที่สอง สายหนึ่งช่องที่สอง pull off เหมือนเดิม สายหก ประมาณนี้ สองรอบ อ่าพอครบชุดจะสะกิดสายสองเปล่าไว้หนึ่ง ครับ แล้วก็ไปเริ่มใหม่ครับ แล้วสองเข้าร้อง ครับ ครับมาดูท่อนร้องครับ picking ดูเป็นแนวทางคร่าวๆนะครับ เริ่มต้นสายหนึ่งช่องที่เจ็ด ก็นิ้วนางสายสองช่องที่เก้า ครับควบสายหนึ่งนิ้วโป้งอยู่สายหกนิ้วนางอยู่สายหนึ่ง ควบครับสายหกกับสายหนึ่งพร้อมกัน แล้วก็มาสายหก อืม อ่าแล้วนิ้วก้อยสายหนึ่งช่องที่เก้ากดช่องที่เก้าแล้วปลดออกกลับมาช่องที่เจ็ดพร้อมกับควบ แล้วมันอยู่สายสองช่องที่เก้า แล้วลงมาสายหนึ่งช่องที่เจ็ดอ่า อ่านะครับ ต่อแล้วเราลงมาถอยมาช่องที่สี่ของสายหนึ่ง ครับพาออกมาช่องที่ห้าแล้วปลดออกกลับมาช่องที่สี่ควบสายหกเปล่าด้วย สอง พาออกมาสี่ อ่าก็ควบสายหกกับสายหนึ่งเปล่า หาออกมาช่องที่สอง ปลดออฟมาครับช่องที่สองปลดออฟกลับเป็นสายเปล่า ขึ้นมาสายสองช่องที่สอง สาย สามช่องที่สี่ ตรงนี้ ประมาณนี้ เดินสองจุด เองครับตรงนี้จะเป็นสายหกควบสายกับสายหนึ่งช่องที่สี่ทำออกมาห้า สองก็มาช่องที่สี่ แล้วถอยมาช่องที่สอง ตรงนี้ควบสายหกเปล่า สายสองช่องที่สอง ก็สายหนึ่งเปล่า แล้วก็มาสายสามช่องสี่จะค่อนยากนิดหนึ่งฮะ เรียกว่าตะกิดสายสองช่องที่เก้า สายหกเปล่าก็มาสายสองช่องที่เก้า แล้วนิ้วก้อยลงมาสายหนึ่งช่องที่เจ็ดเออช่องที่เก้าพุทออฟ ควบกับสายหกเปล่า สี่มาห้า อ่า สี่ห้ามาออกเป็นออฟแล้วก็สไลด์ถอยหลังช่องที่สี่ช่องที่สอง สี่ สายเปล่าหกกับสายหนึ่งเปล่าทำออกมาสอง สองช่องที่สอง สายหนึ่งเปล่า มันจะมายากช่วงนี้ครับเนี่ย สายหกเปล่า สายสองช่องที่เก้า ควบสายหกเปล่ากับสาย หนึ่งช่องที่เก้า pull off ปาช่องที่เจ็ด ควบสายหกกับสายหนึ่ง สายสองช่องที่เก้า สายหนึ่งช่องที่เจ็ดนะ สองรอบครับพอสองรอบปุ๊บสองชุดเล่นสองชุด แล้วก็จะมา ก็จะเหมือนตอนท่อน intro ที่สายหนึ่งช่องที่สี่ pull off มา ก็ช่องที่สายช่องที่สองสายหนึ่ง แล้วสายหกนี่จะเบิ้ล อ่าแล้วก็ไปเริ่มใหม่ตรงนี้ พออันนี้ก็สองรอบเหมือนเดิมจากนั้นถึงค่อยมาตรงนี้ ประมาณนี้คร่าวๆครับเราเราเราต้องต้องฟังในเนื้อเพลงด้วยว่ามีท่อนไหนเพราะมันจะเล่นคล้ายๆกันครับ